สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โซน oulongxan เนาะมื้อนี้สิมาปอกทุเรียนครั้งแรกในชีวิต
โดยสวงเจ๊ไก่
โดยทุเรียนส่วนเจ๊ไก่พวกนี้วะ
กรีดกรีดกรีด
หยิบลองก่อน
กรีดลองครับ คือบ่มีสันเมื่อกี้
เอ้ยไก่เจ๊ไก่ว่าเอาทุเรียนมาให้ ถ่ายรีวิวให้เพราะว่าเจ๊ไก่เพิ่นเอาสวนสุกหมักทุเรียนสุกคาต้นมาให้ว่าซั่นเด้ อันนี้ของฟรีอีกเลยทุกคนเด้อขอขอบใจเจ๊ไก่เนาะทุกคนเนาะหรือว่าสวนที่ว่าตัวเคยไปให้แหละ
มาอยู่ ไทยนี่กินทุเรียนป้าจนแบบ จนไม่เห็น
โอ้มันไม่คือปานใดนะoulongxan
เขาก็ไม่รู้จะปอก
เขาให้ใส่ถุงมือกับวันนี้ มีดวงน้อยวะอยู่หน้าโต๊ะไอ้ที่บอก เอามาให้เจ๊ไก่เจ๊ไก่ว่าตายมีดถ้ามีนี่แล้ววะ พอแล้วโอ้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันสิยุ่ยเบิด
เฮ้ยอยากไปแทงนี่บ่เป็นทางนี้
เฮ็ดไปซั่นเฮ็ดต่อไป เห็นบ่
บอกมันโอ้โห
เดี๋ยวไปหามีดให้รถก่อนมาหนึ่ง
อ๋อหาได้กันปาดได้
กูป้าน่ะ
โอ้บ่ส่งบ่ได้บ่ส่งสิได้กินไหนรถ
ได้ไหนวะ เอาตัวนี้ออกก่อนนะพี่โรด
ไป
นี่ก่อนนะ
เดี๋ยวเอาหินน้อยมาปาดจังวะคิดคลิปกันครับ กดปลายมันลง หาเงี้ยไม่แบบนี้ ปลายมันหอดใจกลางแจ้งเข้าไปเลย
แทงทุเรียนเด้ออย่าแทงมือตัวเองเด้อ อ้าวทุเรียนนี่มีเลือด
ทุเรียนพัน
ทุเรียนแหงคือยางออกวะ ยางคือเป็นแดงๆ
อยากคือ อยากเป็นแดงๆคือเลือดเดี๋ยวเลย
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย สี่ละสี่สะ
เอ้ย
ไปอีกแทงอีก อ๋อเงียบไหม
โอ้
เอาเงียบไหม
เห็นแต่พี่โรดและปอกให้กิน
เอาปัญหากันเป็นไงครับผม
คือว่าอยากอยู่ในตอนนี้ก็ได้
เออ ขาดได้เหมือนบ่
โอ้โหมันคือซอสว่ะพี่อู้
อ้าว
ตายหมดละไอ้โรดซ่าไอ้โรดเดี๋ยวสิบ่ได้กินไอ้โรด
ขาดเลย อย่าไปแงะขาดลงเลยมันทะลุไปเลย ทะลุหัวตุนนะ จะแกะออก
ค่อยเฮ็ดมา
เออ
ฮะ
หุ่นน่ะ
แกะไทย
โอ้สิเฮ็ดจักหน่อย
มันยากอีหลีเด้
ได้มืออาชีพ
อาชีพว่าซั่น คือกันนั่นล่ะ
หอน
เอามานี่เฮ็ดมา
หอนหอนได้ เผ็ด มาแกะให้ ไป เอาไปตองเลย ครับ
ขี้กันบอก
นี่
นี่อย่าง
<laughs> บาดอีกเกมหนึ่ง
เอาเบิ่ง
เลือด ยางทุเรียนออกแล้วบัดนี้ อุ้ย
ระวังมือเด้อ โอ้มีดหักอันนี้นะ
ดึงเอาเลย หนึ่งสอง
โอ้ยปาดถึกเนี่ยมัน
ได้ละ
นั่นน่ะอู้แท้ตัว แต่ต้องซีมก่อนนะมันตายบอกฉันแล้วแบบ คนจะเพื่อความปลอดภัย
ตายบ่
เออ ไม่ตายอร่อย
มานี่มานี่
ปาดหัวออก
ไปเดี๋ยวป้านี่ป่ะ
เออ
เอาไปโลกถือไม้เพิ่นเด้อ
เอามือจับทางนี้
เออ ด้านนี้
จับทางหน้าขาวมันนี่
นี่ป่ะ
เออพลิกขึ้นมาบ่พลิกทั้งปาดบางหันขึ้นมาเทิงขึ้นมาเทิงนะ
นี่ป่ะ นี่ป่ะแนวนี้บ่
เออเอาอันละงาน ค่อยๆกรีดเข้าไป มาถึงมือหรอกท่านปาดทุเรียนสะทุ
เจ้าก็ปาดทางหน้าซะละบ่
ปาดหัวหัวตียังไง ปาดสันนี่ก่อนยังไง
ฮะ นี่ป่ะ
บ่มีดปาดแบบบางหันแหละแต่ว่าปาดตะเทิงลงมานะ
ปาดทางหน้า ปาดแต่ถึงพี่ลงมาเออ
เออมองอ่อนๆน่ะบ่ปานนั้น เอาไปแล้วก็ได้กินด้วยกันกรีดลงเลย หอดตูดมันเลย อ้าวหากเอาไว้
แซ่บ
นี่กินอยู่ดอก
ใช่ป่ะตัว
แซ่บก็
กรีดหัวอีกหน่อยนึง
เออ
เอาวันนี้เอาถุงมือกันจับวันนี้ แล้วกินถุงมือกันวันนี้นะ
โอ้ยเหรอเพื่อนไปตีเหนียวนะ
บีเทิงพี่วันนี้นะ
ค่อยๆแกะออก
บีออก เบิ้งเบิ้ง
ปาดอีกก็ได้น้อยนึง
ไม่ไม่ไม่
โอ้ย
ไม่
ไหลสวยงาม
เอาวางวันนี้เอามาวาง
รู้นะ
ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา พอดีแบบว่า เนื้อมันบอเละแห้งทุกคน เนื้อมันแบบว่าพอดียุ่ยๆพอดีแบบแข็งๆนิดนึงขนาด กินแบบละมุน เสริมความตุ้ยได้ดีเนาะ กินแบบนี้กินได้หลาย แซ่บ พอดี แบบว่ามันหอมมันหวานพอดีนะแล้วมันก็ บ่แบบว่ามันบ่เนื้อมันบ่เละนะทุกคนเนื้อมันบ่เละแล้วกินพอดีแบบแซ่บเนาะ เป็นยังไงแล้ว
มีปอกแล้วปะเนี่ย คุณพี่วันไปเสร็จแล้ววะ
เอ็ดพอกา สลัด พอดีแซ่บเลยดิ
แซ่บทุกคน ปอกขายบ่ได้เลยนี่ ปอกกินตัวเองได้อยู่ปอกกินคนอื่นบ่ได้นี่
โอ้ได้หลายอันขนาด
น้อยๆเนาะ
เอาเบียร์คือไปเฮ็ดทางนั้น บิดทางเทิงลงลุ่มแม่อย่าไปเฮ็ดทางข้าง คนของการขี้ข้าน เออดังนั้นเราก็แบะบิ เทิงลงลุ่ม โอเค
เผื่อบ่อยากกินนะ นี่ทุกคนปอกทุเรียนมาก็ได้ประมาณนี้เนาะ <laughs> เป็นการปอกทุเรียนครั้งแรกของอูเนาะเพราะปกติตอนอยู่บ้านก็มีแม่เป็นคนปอกให้กินเนาะมานี่ได้ปอกเองเนาะแต่ก่อนมาทีแรกพี่โรดปอกให้กินเนาะทุกคนนี่
อะไรนี่
อู้เดินทางมายุมาไทยนี่ก็เป็นเวลาจากมือแล้วว่ามาแต่วันที่23 23 24 25 26 27 28 29 30ก็7มื้อ1 2 3 4 5 4 1 2 3 7 7 1 2 3 4ก็ได้อยู่10ปลายมือเนาะทุกคนเนาะเป็นอย่างอู้คือมาไทยก่อนก็คือ ตอนก็เฮาเฮ็ดคลิปอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่ามันจำเจนะความรู้สึกอู้ใดรู้สึกว่ามันจำเจและอีกอย่างก็พอดีแบบว่า สวนยางก็แล้วแล้วก็พ่อก็ไปอยู่นำแม่แด่แล้วก็มีเฮ็ดเรือนก็อันเรือนครัวก็เฮ็ดให้พ่อกับแม่เป็นคนแบบเบิ่งต่อให้ซี้หั้นนะแล้วก็เลยแบบว่ามันว่างๆเวียกแล้วมันบ่มีหยังละคันว่าสิเอาไก่มาลงเลี้ยงก็พัดย้านช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนอะนะก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็เอื้อยทิพย์ก็เพิ่นก็แนะนำว่าบ่ฟ้าวให้เอามาเนาะเพราะว่าไก่เพิ่นหั้นมันตายทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อมื้อละโตสองโตซี้หั้นนะ
ตายภาค
เพิ่นก็เลยแบบว่าบ่ทันแนะนำให้อู้เลี้ยงและอีกอย่างช่วงนี้หัวอาหารก็แพงแรงแล้วก็คันถ้าเราบ่มีอาหารเสริมนี่อันต้นทุนมันสิหลายโพดแล้วก็ว่าซี้เนาะ ฉะนั้นก็เลยแบบว่าตุ้ยก็เลยอยู่ไทยแด่แล้วบัดนี้แล้วก็เอื้อยวัน แล้วก็รู้จักกับเขาเอื้อยวันอันเดี๋ยวนี้แล้วอู้ก็เลยแบบว่าอยากมาไทยก่อนมาลิ้นไทยก่อนเนาะแต่ว่าประมาณอีกประมาณวันที่ ประมาณวันที่ 6วันที่7หรือว่าวันที่8เดี๋ยวนี้อู้อาจจะเดินทางกลับลาวเนาะทุกคนจะแยกกันกับตุ้ยเนาะตุ้ยก็จะเดินทางไปเที่ยวทางกับไอ้วันขันเข่าทางอยู่ทางอุบลเนาะแล้วก็ซี่อัน เนี่ย
ให้ได้แยกกันละ
แล้วก็ตุ้ยก็ซี่อันหลังจากที่ไปทางอุบลแล้วตุ้ยก็สิอาจจะเดินทางขึ้นเหนือไปเชียงรายไปอีหยังของตุ้ยอะไรเนาะแต่ว่าบัดนั้นอู้ก็สิแยกกันกับตุ้ยประมาณวันที่7ที่8แล้วอู้สิกลับลาวเนาะกลับลาวก่อนเนาะเพราะว่าอู้กับ มีแผนสิไปทางอื่นอยู่นะทุกคนก็ไว้ถ้าติดตามรับชมกันได้เนาะทุกคนเนาะ
เบิ่งมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ววะ เบิ่งดู
มื้อนี้วันที่4
วันที่4วันที่7ที่8อูกลับ หลังจากนั้นตัวก็สิกลับไปก่อน กลับไปลาวก่อน ประมาณวันที่11 12ตัวสิขึ้นตัวสิกลับเข้ามาไทยอีก เพื่อสิไปอุบลไปลิ้นแบบว่ามีหยังก็เทศกาลแห่เทียนหยังประมาณนี้นะเขา
ให้เทียนพรรษา
แห่เทียนพรรษาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นเทศกาลที่ค่อนข้างว่าใหญ่ใหญ่หลายเลยแล้วตัวก็
อยู่อุบล
เลยว่าน่าสนใจอยากไปเนาะก็มีไอโรดมีตัวเลยที่จริงเดินทางตั้งแต่ หนองคายนี่ไป
อุบล
ทางกาฬสินธุ์ โดยต้องเดินทางไปกับไอโรดเพราะว่าไอ้วันว่าสิไปถ่ายอยู่กาฬสินธุ์เพราะว่าอีวันเพิ่นมีธุระเนาะทุกคนเนาะเพิ่นว่าสิไป อีกจักหน่อยนี่แหละสิไปเพราะว่าตัวกับอูแล้วก็ ไอโรดก็ตั้งใจสิไปส่งไอ้วันอยู่กาฬสินธุ์ก็เลยว่าอาศัยไปส่งแล้วก็ไปเที่ยวนำเลย
แม่น
หลังจากนั้นก็ค่อนข้างว่าแผนยาวอยู่เนาะเบิ่งคันแล้วมื้ออุบลก็สิอยู่ประมาณวันที่14 15ประมาณวันที่17ทุกคนตัวสิไปเชียงรายอันนี้ค่อนข้างว่า ประมาณ 70% 75 หา 80% พู้นแหละคนเปอร์เซ็นต์ที่จะไปหั้นน่ะเพราะว่า ถ้าเจี๊ยบ ที่จริงสิไปเชียงรายนี่ไปกับนัดเนาะทุกคนเนาะที่ว่าทุกคนเคยเห็นบ่
หน้าที่เป็นคนไทย
แม่นนัดที่เป็นคนไทย
ที่เคยไปเล่นนำกันอยู่หงสา
ไปเฮ็ดเวียกอยู่หงสา แม่นอันนี้ตั้งใจสิไปมีเจี๊ยบนำแล้วก็มีเอื้อยจ้อยแล้วก็มีโต้ยนี่ก็ตั้งใจสิไปนำกันแล้วก็สิไปเที่ยว หลังจาก แล้วทริปที่ว่าไปเชียงรายนี่ปุ๊บตัวก็อาจจะกลับลาว แล้วก็สิวางแผนไปใต้วันนี้สิ วางแผนกับสมเซียวสองคนนี่แหละ วางแผนไปใต้เนาะอันนี้เป็นแผนของตัวคร่าวๆแต่ว่าสิเป็นไปตามแผนบ่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนแผนของอูก็คือยังบ่ฮู้นะทุกคนอูกลับบ้านไปตั้งหลักก่อนเพราะว่า อูหันสิกลับบ้านไปตั้งหลักไปหาพ่อกับแม่ก่อนแล้วก็สิไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานอีหยังหั้นแหละเที่ยน ปล่อยให้พ่อกับแม่เบิ่งหั้นนะว่าเป็นแนวใดอีหยังจั่งใดหั้นแหละแล้วก็หลังจากนั้นก็สิมีแผนการเดินทางไปไสต่อบ่ก็ท่าติดตามได้เนาะ เพราะว่าบางเทื่อก็ยังบ่ฮู้แผนการของตัวเองเทื่อนะแต่ว่าสิแยกกันกับโต้ยเนาะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ
แม่นแล้ว
มาอยู่เฮือนไอ้วันกับไอ้วันกับไอ้โรดก็ดีดีทุกคนดีอีหลีเนาะก็แบบเพิ่นก็ สบายสบายนะเป็นกันเองก็แบบตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละตลกเฮฮา
แม่น แม่นตื่นสายก็ได้
<laughs> ตลกเฮฮาแล้วก็พวกเราก็มาอยู่นี่ก็ช่วยเพิ่นปลูกผักเนาะแล้วก็เรียนนะ อิหยังพวกไตรโคโดมาแล้วก็พวก
เรื่องเกษตร
สังเคราะห์แสงเกษตรแล้วก็มีเวลาว่างก็ไปเที่ยวนำกันเนาะแล้วก็แต่งข้าวแต่งน้ำให้พี่วันกินเฮ็ดอาหารแบบลาวแบบ
แม่น
ให้พี่วันกินก็ บางอย่างก็ได้ถ่ายคลิปบางอย่างก็บ่ได้ถ่ายแต่ว่าก็แต่งทุกมื้อ
เอื้อยวันเคยเว้านำตัวได้ว่า
<laughs> อืม
อยู่ไปนะบ่ได้มีปัญหาหยังแล้วว่านะ
อืม
บ่ให้ว่าคิดว่าอยู่โดนไปแล้วเอื้อยสิ รังเกียจหรือบ่อยากให้อยู่นำ
อืม
เลาว่าบ่อยากให้คิดเพราะว่า ตัวอยู่นำเอื้อยนี่น่ะเอื้อยก็ได้เฮ็ดคลิปไปนำแล้วก็ได้ไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี้นำกันแล้วก็ นี่แหละมีหลายๆคนอยู่นำกันมันก็ม่วนไปนำหั้นน่ะ
อืม
แล้วเอื้อยวันว่าแค่ตัวเฮ็ดอาหารให้เอื้อยกินทุกสวยเอื้อยก็แฮปปี้แล้วเอื้อยก็ดีใจแล้วเลาว่าส่ำนี้
เออ แล้วก็พวกเราก็บ่แม่นว่าอยู่นี่แบบอยู่ซื่อๆพวกเราบ่เฮ็ดหยังหั้นนะแม่น
แม่นเราก็เฮ็ด
แม่นเฮ็ด <laughs> เฮ็ดเวียกอิหยังช่วยเออ
เวียกมีหยังที่เขาเจ้า ให้ช่วยเราก็ไปช่วยเขาหั้นนะเราบ่ได้อยู่ล้าดอกทุกคนแต่ว่าอยู่ล้าก็หลายคือกัน
แม่น แม่นบ่ได้อยู่ลาแล้วก็
<laughs>
<laughs> แล้วก็ชวนไอ้วันกับไอ้โรดไปลิ้นเวียงเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ไปลิ้นอันลาวอยู่แต่ว่าพี่วันท่านขอไปเฮ็ดพาสปอร์ตก่อน
แม่น
กะมานี่กับพี่วันก็ช่วยเหลือเขาทุกอย่างบัดพี่วันไปลาวพวกเราก็สิช่วยเหลือพี่วันทุกอย่างหั้นแหละ
แม่น
สิพาเราไปเที่ยวลาวแล้วก็พาไปเที่ยวเวียงจันทน์แล้วก็อาจจะพาไปบ้านอูเนาะแล้วก็ไปไชสมบูรณ์ไปอีหยังนี่แหละพาไปหลายๆหม้องเลยแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้อูก็สะดวกสบายหลายขึ้นเพราะว่าซื้อรถให้พ่อเนาะพ่อก็แบบสามารถขับพาเราไปหั้นไปนี่ได้คันว่าพ่อบ่ขับไปก็ให้โต้ยหรือพี่วันผู้ใดขับไปก็ได้ซี้นะ
แฟร์ๆ แม่น
หรือว่าพี่วันขับบ่ได้ก็ไปประเทศลาวก็ให้ตุ้ยเป็นคนขับก็ได้เสียนะคันถ้าได้ไปนำกันนะก็แผนคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปอีหยังจังใดก็เฮาบ่อยากเว้าหลายนะบ่อยากสปอยหลายคันถ้าเฮาเว้าไปตามที่แผนเฮาเว้าแล้วคันถ้ามันบ่เป็นตามแผนละมันเป็นงงๆหั้นนะสิเฮาบ่อยากเว้าหลายก็คือแม้แต่ทุกคนติดตามเบิ่งคลิปได้เนาะติดตามเบิ่งคลิปเอาว่าไปไสอีหยังจังใดเสียนะ
แม่น แม่น
กดกระดิ่ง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 เด้อทุกคนเด้อสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ